สวัสดีครับ เคโกที่เรียนวันนี้คือเทเนโกคำสุภาพนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนพื้นฐานเคโกและก็คำยกย่องคำถ่อมตัวและคำสุภาพนะครับคำสุภาพไม่ได้ยากเท่าคำยกย่องกับคำถ่อมตัวสิ่งที่จำนะครับก็เอาแค่สองสามอย่างเท่านั้นวันนี้ไม่ต้องเครียดครับให้ภาษาสุภาพเคโกนี้นะครับผมก็สอนตามนี้นะครับก็หนังสือเรียนทั่วๆไปหรือว่าคนเก่าๆนะครับอาจจะสอนอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยสอนตามนี้นะครับก็คำยกย่องคำถ่อมตัวหนึ่งแล้วก็คำถ่อมตัวสองนะครับตัวนี้แยกจากคำถ่อมตัวทั่วไปแล้วสถานการณ์ที่จะใช้นั้นไม่เหมือนกัน และเทเนโกですねคำสุภาพนะคะแล้วก็บิกาโกคำที่ดูให้สวยครับก็ตอนนี้เทเนโกก็แยกเป็นสองอันเทเนโกกับบิกาโกนะครับแต่ถ้า皆さんเห็นแล้วก็อ๋อเรื่องนี้เหรอฉันรู้แล้วรู้แล้วอะไรเนี่ยไม่ต้องเครียดครับให้คำสุภาพเทเนโกนะครับเป็นคำที่แสดงความสุภาพต่อบุคคลที่กำลังพูดคุยด้วยตรงหน้านะครับไม่ได้เป็นการยกย่องอีกฝ่ายให้สูงขึ้นหรือถ่อมตัวเองให้ต่ำเตี้ยลงนะครับแต่ใช้เพื่อสื่อสารอย่างสุภาพและมีมารยาทเราใช้คำยกย่องนะครับก็ทำให้คนนี้นะครับมันสูงขึ้นทำให้สองคนนี้นะครับตำแหน่งไม่เท่ากันใช่ไหมครับและคำถ่อมตัวก็ทำให้ตัวเองนะต่ำลงทำให้เป็นแบบนี้อืมแต่สุภาพนะครับก็อยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าทำให้คนนี้รู้สึกว่าคนนี้นะมีมารยาทสุภาพมากอะไรอย่างนี้ก็ตามมารยาทนะครับเราก็ต้องรู้คำศัพท์นี้แต่ที่สำคัญของคำสุภาพนี้นะครับ皆さんเรียนอยู่แล้วคือこれですให้เติมですますนะครับเป็นคำสุภาพนะครับเป็น敬語อย่างหนึ่งอยู่แล้วนะครับคำสุภาพของ食べるเป็น食べますนะครับบางคนก็อาจจะงงว่าเอ้า食べます食べますเป็นคำสุภาพเหรอพวกเราเรียนอันนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับแต่จริงๆนะครับก็อันนี้เรียกว่ารูปพจนานุกรมเนาะจริงๆคำว่ากินคือ食べるแต่อันนี้ไม่สุภาพก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปますนะครับถึงจะเปลี่ยนเป็นคำสุภาพเหมือนมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราสอน食べるตั้งแต่แรกนะนักเรียนก็เรียนคำศัพท์ที่ไม่สุภาพเนาะก็ไม่โอเคก็เลยสอนรูปสุภาพกองอะไรนี้แล้วก็เรียนรูปพจนานุกรมก็เลยทำให้นักเรียนนะครับเข้าใจผิดว่าคำว่ากินนะครับ食べますแล้วก็ผันเป็นรูปพจนานุกรมอะไรเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่ครับเช่น書いたนะคะเขียนอดีตですね書きましたเป็นรูปสุภาพนะคะถ้าจะใช้書きましたก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคนนี้พูดสุภาพมีมารยาทอะไรนี้นะครับแล้วก็綺麗だねだเป็นですใช่ไหมครับก็ verb to be ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรก็เป็นだครับและคำสุภาพของ verb to be คือですนะครับก็ตั้งแต่บทที่หนึ่งนะเราก็เรียนคำว่าですใช่ไหมกริยาช่วยです verb to be ในภาษาญี่ปุ่นแต่จริงๆนะครับ verb to be ภาษาญี่ปุ่นเป็นだนะครับですเป็นรูปสุภาพของだอยู่แล้วนะครับแต่พวกนี้เรียกว่า plain form พวกนี้เรียกว่า polite form ใช่ไหมครับก็ถ้าจะใช้ plain form นะครับก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคนนี้ไม่มีมารยาทไม่สุภาพทั้งๆที่พวกเราเจอกันครั้งแรกทั้งๆที่ฉันอายุเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอย่างนี้นะครับ เราก็เลยเรียนรูปสุภาพก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มาเรื่องนี้นะคะก็เรียนอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่ออกข้อสอบ PAT และก็ เอ็น สี่ คืออันนี้แบบเฉพาะครับ ให้ありますนะครับคำสุภาพคือございますก็ใช้แทนได้นะครับเช่นペンは机の上にありますปากกานะครับอยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับก็ที่ผ่านมาเราก็เรียนอย่างนี้ ใช้รูปますก็สุภาพอยู่แล้ว แต่ว่าคำสุภาพนะครับสุภาพมากกว่านี้ มีมารยาทมากกว่านี้อืมถ้าเปลี่ยนありますนะครับเป็นございますอืมペンは机の上にございますโอ้คนนี้พูดสุภาพมากเรียบร้อยมากอะไรนี้อันนี้ก็คำสุภาพอย่างหนึ่งครับอันนี้คือแบบมันรูปสุภาพนะรูปますเป็นรูปสุภาพก็สุภาพอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะใช้อันนี้ก็เป็นคำสุภาพคือสุภาพมากกว่านี้ นักเรียนก็อ๋ออันนี้นะแค่อันนี้เท่านั้นเหรอคะง่ายจังเลยก็ใช่ แต่พอจำอันนี้นะครับสับสนกับอีกอันหนึ่งคือ verb to be ですก็ verb to be ภาษาญี่ปุ่นว่าだใช่ไหมครับและですเป็นรูปสุภาพของだและคำสุภาพที่สุภาพกว่าですนะครับเป็นでございますอ่าございますเมื่อกี้นะคะございますคือありますใช่ไหมคำสุภาพของありますแต่ว่าถ้าจะใช้でตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็น verb to be คำสุภาพครับเช่น日本の首都は東京ですนะคะจริงๆ東京だใช่ไหมครับถ้าจะใช้ですก็สุภาพ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนですเป็นでございますนะครับเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมากๆ日本の首都は東京でございますเมืองหลวงญี่ปุ่นนะคะเป็นโตเกียวครับ ครับผมอะไรอย่างนี้หรออืมประมาณนั้น มันสุภาพมากๆอ่ะอย่าสับสนございますกับでございますนะคะจริงๆおはようございますとかありがとうございますอะไรอย่างนี้ก็เราก็ใช้คำว่าございますございますอยู่แล้วแต่ตอนที่เรียนสำนวนおはようございますありがとうございますเราก็ไม่เรียนเนาะว่าおはようแปลว่าอะไรございますแปลว่าอะไรแต่ใครอยากรู้ก็น่าจะในเว็บไซต์ต่างๆอาจจะมีมั้งおはようございますมาจากคำว่าอะไร แต่皆さんไม่ต้องรู้ขนาดนี้ก็ได้ยกเว้นคนที่สนใจญี่ปุ่นมากๆนะ อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีคำศัพท์ที่ต้องจำไว้นอกจากนี้คือพวกคำศัพท์นี้นะครับอันนี้ข้อสอบ เอ็น สี่ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ข้อสอบ PAT หรือ ที แพท เนาะออกบ่อยมากเช่น今ปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นただいまอ่า皆さんเคยเห็นใช่ไหมただいまกลับมาแล้วทำไมอันนั้นพูดว่าただいまคือ今ですมาจากคำว่า今ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วก็พูดสั้นๆก็เหลือแค่ただいまเฉยๆนะครับอืมแล้วก็さっきเมื่อกี้คือ先ほどお客さんเป็นお客様ก็ถ้าใส่さんก็จะสุภาพใช่ไหมคุณเคสเกะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าจะใช้様ก็จะเป็นท่านเคสเกะอะไรเนี่ยอืมก็คำสุภาพสุภาพกว่านี้ให้ごめんなさいเป็น申し訳ありませんごめんなさいตามสุดแล้วก็ごめんごめんなさいすみませんแล้วก็申し訳ありません申し訳ありませんเป็น敬語ของすみませんสุภาพเรียบร้อยมากนะครับかしこまりましたแปลว่ารับทราบแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็เรียนわかりましたใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าจะใช้かしこまりましたก็รับทราบครับมันพูดสุภาพมากนะครับ と言いますชื่อว่าใช่ไหมครับこんにちは私はケイスケと言いますชื่อว่าเคสเกะใช่ไหมแต่言いますนะคะเราก็เรียนเนาะ言いますคำตมตัวสองかな申しますใช่ไหมครับก็เลยと申しますนะคะこんにちは私はケイスケと申しますพูดสุภาพมากๆนะครับผมก็บางคำเป็นกรรมการของสุนทรพจน์นักเรียนบางคนก็พูดว่าこんにちは私はサビตรีと申しますพูดแบบนี้โอ้คนนี้สุภาพจังแต่หลังจากนี้นะคะไม่ใช้เคโกก็มันรู้สึกแปลกๆอะก็ถ้าจะใช้เคโกก็ใช้เคโกทั้งหมดน่าจะดีกว่าตอนแรกพูดเคโกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่ใช้เคโกก็มันรู้สึกแปลกๆถ้าจะใช้เคโกทั้งหมดไม่ได้ก็ใช้รูปますですทั้งหมดเลยน่าจะดีกว่า มันความคิดเห็นส่วนตัวนะอืมบางครั้งใช้敬語แต่บางครั้งไม่ใช้อะไรนี้ก็มันแปลกๆใช้敬語ก็ใช้敬語ทั้งหมดเลยน่าจะดีกว่าครับให้これがคำสุภาพですก็พื้นฐานที่สุดคือですกับますนะครับแล้วก็ที่คำศัพท์ที่สุภาพกว่านี้ก็ありますเป็นございますですเป็นでございますแล้วก็คำศัพท์พวกนี้อ่ะ本日も覚えた方がいいอันนี้ก็จำดีกว่า本日เป็น敬語ของวันนี้今日ですねความหมายเหมือนกับ今日ไม่ใช่วันอาทิตย์หนังสือนะไม่ใช่วันอาทิตย์หนังสือนะครับก็สลับกับ日本เนาะก็ไม่เกี่ยวอะไรเลยอืมก็本日คือวันนี้คำสุภาพ敬語ครับแล้วก็เราก็ต้องเรียงคำที่ดูให้สวยครับให้คำที่ดูให้สวยบิกาโกนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาให้เช่นโอเตระนะครับเป็นคำที่ดูให้สวยคือจริงๆคำว่าวัดคือเทระใช่ไหมครับแต่คนญี่ปุ่นชอบพูดว่าโอเตระนะครับถ้าพูดโอเตระทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับรู้สึกว่าอ่ะคนนี้พูดสุภาพมากอะไรนี้เช่นมิยาเกะคือของฝากใช่ไหมครับแต่ถ้าพูดว่าโอมิยาเกะนะครับก็จะพูดสุภาพ魚คือปลาแต่โอซากานะ私はお魚が好きですพูดแบบนี้มันสุภาพอ่ะอืมเช่นโอกาชิขนมนะคะจริงๆคาชิแปลว่าขนมแต่เราก็เรียนพูดว่าโอกาชิใช่ไหมครับก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ม สี่นะครับเราก็บางครั้งวัดภาษาญี่ปุ่นว่าโอเตระเรียนอย่างนี้ขนมเป็นโอกาชิอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมเพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนมากพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับพูดอย่างนี้ก็เหมือนดูให้สวยเนาะอืมและต้นไหนใช้โอต้นไหนใช้โกก็เหมือนที่เราเคยเรียนเนาะโอใช้กับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นแท้ๆแล้วก็โกใช้กับคำศัพท์ที่มาจากภาษาจีนนะครับแต่มีข้อยกเว้นว่าโอ食事รับประทานอาหารโอ約束นัดสัญญาแล้วก็โอเดนวะかなโทรศัพท์ไปหาสามอันนี้ต้องจำโอโคสบ่อยๆนะครับทั้งๆที่มาจากคำศัพท์ภาษาจีนแต่ว่าใช้โอเนาะはいแล้วก็นอกจากที่จะเติมโอโกนะครับこれがありますแบบเฉพาะแต่皆さんนะคะไม่ต้องรู้ขนาดนั้นคือคำว่าโอนาคา皆さんรู้อยู่เนาะแปลว่าท้องใช่ไหมครับแต่จริงๆคำว่าท้องคือฮาระですอืมだからตอนที่ผู้ชายพูดว่า腹が痛いคือปวดท้องแต่ถ้าผู้หญิงพูดว่า腹が痛いนะเออผู้หญิงคนนี้ไม่สุภาพเลยอะไรเงี้ยต้องเป็นโอนาคากะ痛いใช่ไหมครับแต่ถ้า皆さんไปญี่ปุ่นนะคะน่าจะมีคนญี่ปุ่นที่พูดว่าเออ腹が痛いปวดท้องหรือว่า腹が減ったเนี่ยお腹が空きましたใช่ไหมครับอืมก็腹が減ったแปลว่าหิวข้าวที่แบบไม่สุภาพหรือคำว่าご飯แปลว่าข้าวใช่ไหมครับแต่จริงๆข้าวนี้นะครับเป็นเมชิですよねこれもねผู้ชายบางคนบางยังใช้อยู่นะคะก็อ๋อこの飯美味しいとかข้าวนี้อร่อยมากเลยอ่ะอย่างนี้ผู้หญิงไม่ควรใช้นะครับแต่ご飯นะครับเป็นคำที่ดูให้สวยอยู่แล้วผ่านไปแล้วอืม แล้วก็เบนโจเป็นห้องน้ำเป็นห้องสุขากันนะและโอเตอะไรคือห้องน้ำใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เป็นแบบ คำที่ดูให้สวยอย่างหนึ่งคือโอเตอะไรเตอะไรมาสคือล้างมือใช่ไหมครับจริงๆเบนโจนะครับโจคือสถานที่เบนคือขี้ชีอะไรอย่างนี้อุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างนี้นะเออก็อันนี้นะครับมันความหมายตรงมากห้องสุขาแต่ว่าผู้หญิงพูดแบบนี้นะคะเหมือนว่าไปขี้นะไปชีนะประเทศไทยนะไม่เป็นไรนักเรียนผู้หญิงไทยก็ชอบพูดว่าเซเซก็ฉันปวดฉี่อะไรอย่างนี้คือผู้หญิงคนญี่ปุ่นนะคะไม่มีใครพูดแบบนี้นะครับอืม อยากไปห้องน้ำก็บอกว่าไปโอเตอะไรไปล้างมือค่ะพูดแบบนี้อันนี้คือมารยาทสุภาพอะไรอย่างนี้อืมให้これがคำที่ดูให้สวยนะคะก็อันนี้นะไม่ต้องรู้ก็ได้มันก็皆さんใช้อยู่แล้วที่มีใส่โอกับคำศัพท์ต่างๆนะคะแล้วใช้ได้ทั้งหมดไหมเช่นอันนี้คือโอเป้งไหมหรืออันนี้คือโอกัปไหมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นอืมก็มีคำศัพท์ที่ใช้กับคำศัพท์ที่ไม่ใช้ด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้ทั้งหมดแล้วจำยังไงก็มันใช้ไปเรื่อยๆอย่าฟังภาษาญี่ปุ่นไปเรื่อยๆแล้วก็แสดงว่าคำศัพท์นี้ไม่ค่อยใช้คำศัพท์นี้มักจะใช้โออะไรอย่างนี้อืม แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะคนต่างชาตินะครับไม่ใส่โอก็ไม่คิดหรอกว่าคนนี้พูดไม่สุภาพแต่เดสมัสนะคะมันสำคัญครับเหมือนครูคนจีนนะบอกพอว่าพอกินข้าวหรือยังอะไรนี่พอก็หัวเราะนะครับปกติถ้าคนไทยพูดนะครับมันโอ้ยไม่มีมารยาทแต่คนต่างชาติพูดก็มันก็ได้อยู่มันไม่เป็นไรหรอกอืมแต่ใช้ได้ก็ดีนะคะ อ่ะคลิปสี่อันนะคะที่ผ่านมาเราก็ได้อธิบายภาษาสุภาพเคโกเนาะแบบใหม่วิธีแบบแบบใหม่นะครับก็บางคนก็อาจจะรู้แค่นี้แต่ปัจจุบันนะคะคำถ่อมตัวก็แบ่งเป็นสองอย่างแล้วก็คำสุภาพก็แบ่งเป็นสองอย่างนะครับก็รู้ไว้ก็ดีครับแต่ที่ออกข้อสอบคืออันนี้แหละอืมก็เลยไม่ต้องซีเรียสก็ได้มั้งอืมอ่ะเหลือสองวันเนาะสอบ JLPT แล้วนะครับที่กรุงเทพลาดกระบังใช่ไหมครับผมก็พานักเรียนของตัวเองไปลาดกระบังครับถ้าเห็นผมที่สนามสอบนะครับก็ทักมาได้ครับ ให้皆さん頑張ってくださいสู้ๆแล้วก็ถ้า皆さんไหวนะครับจำคำถามที่ออกในข้อสอบไว้หน่อยแล้วก็บอกผมหน่อยเขียนตรงคอมเมนต์หน่อย เช่นปีที่แล้ว เอ็น สี่ นะครับออก蒸し暑いใช่ไหมร้อนชื้นอะไรนี้คือคำศัพท์ เอ็น สาม นะครับบางครั้งก็ลงมา เอ็น สี่ แสดงว่าผมก็ต้องปรับว่าอ่าแสดงว่าคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ เอ็น สี่ แล้วอะไรนี้อืมก็เลยคำศัพท์ที่แปลกๆที่ไม่เคยเห็นหรือว่าคำศัพท์นี้ออกคำถามนี้ออกอะไรอย่างนี้ก็ทุกท่าน皆さんอยากให้皆さんนะครับจำไว้แล้วก็บอกผมด้วยตรงคอมเมนต์ก็ได้ครับอาจจะ頑張ってくださいสู้ๆครับさようならまたね。